สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะมาเรียนรู้หลังจากที่เราได้สมัครนะแล้วก็อัปเกรด Account Mailchimp ของเราเป็น Account แบบ Premium สามารถ Auto Responder ได้นะครับ นะคราวนี้เราจะหลังจากที่ทำตามวิดีโอที่ผ่านมานะคราวนี้เราจะมาดูในแดชบอร์ดของ Mailchimp นะครับ ว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ นะ อันนี้ก็คือข้างบนนะ ด้านซ้ายก็คือเมนู Account แล้วก็ My Profile ต่างๆนะ Support แล้วก็ปุ่ม Logout จะอยู่ตรงนี้ฮะหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถ Logout ตรงนี้ได้นะ Campaign นะ Campaign ก็คือ ตัวการเขียนจดหมายนะครับ จดหมายที่ส่งหา คนที่อยู่ใน list ของเรา Template นะฮะเมนูถัดมา Template ก็คือ ตัวจดหมายนะครับ ทุกครั้งที่เราส่งจดหมายเนี่ย เราจะมี template จดหมายสำหรับ แต่งจดหมายให้สามารถ มีความแตกต่างกันหลายๆหลายๆแบบนะครับ อันต่อมาคือ list list ก็คือรายชื่อ เราสามารถสร้าง list ได้ไม่จำกัดนะครับ ตาม เรียกอะไรตามกลุ่มเป้าหมาย ที่เราต้องการที่จะเก็บมานะครับ report ก็คือรายงาน ที่เกิดขึ้น ใน Account ของเราว่ามีคน สมัครกี่คนส่ง อีเมลไปแล้วกี่ฉบับให้ใครบ้างนะซึ่ง รายงานค่อนข้างละเอียดนะอันต่อมาก็คือ Automation นี่คือเมนูที่ สำคัญ ที่เราจะได้เรียนรู้กันนะครับ คราวนี้ สิ่งที่เป็น สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องทำอย่างแรกเลยก็คือการสร้าง list นะครับ นะให้คลิกที่เมนู list นะครับ แล้วก็ create list นะครับ ตรงนี้นะครับ มุมด้านขวามือ บนนะครับ create list นะฮะ ตรงนี้ก็จะใส่ list name นะ ให้เรารู้ว่า กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย คือใครนะครับ เกี่ยวกับอะไร ตั้ง list name ให้ตรงกับ กลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการที่จะเก็บนะจะได้ เข้าใจได้ดีนะครับ ช่องต่อมาก็คือ default from email คือเราอยากจะให้ อีเมลของเราเนี่ยส่งอยากจะให้ ชื่อที่แสดงเนี่ยในอีเมลเนี่ยเป็นชื่อ อีเมลอะไรนะครับ ผมก็ใส่อีเมลของผมไป นะครับ ครับ เราอยากจะใส่ชื่อของเรานะครับ เราก็ใส่ชื่อของเราเลย ก็ของในบัญชีของแต่ละคนก็ใส่ชื่อไปเลยนะครับ นะอันนี้คือ reminder people remind people how they got on your list นะครับ บอกกับ <coughs> คนที่อยู่ใน list ว่าอย่างไรนะครับ ผมก็เขียนเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ บทเรียน email marketing ออนไลน์นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ข้างล่างนี้ก็คือ contact form ที่เราได้กรอกไปแล้ว ในตอนแรกนะก็จะแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ นะฮะ เรียบร้อยเลื่อนลงมาในอีกส่วนหนึ่งก็คือ notification ก็คือการแจ้งเตือนมายังอีเมลของเรานะครับนี่คืออีเมลของผมนะครับ เราจะ เปลี่ยนแปลงอีเมลก็ได้ เราอยากให้ส่งไปที่อีเมลไหนก็ใส่เข้าไป นะครับ ตัวนี้ก็คือช่องนี้เป็น daily summary ก็คือเราอยากให้ ในแต่ละวันมีการ แจ้งเตือนมาที่เมลของเราไหมว่า มีเหตุการณ์อะไรบ้างในรอบวันที่ผ่านมา one by one ก็คือ subscribe notification as they happen เมื่อมีคน subscribe เข้ามาอยากให้แจ้งเราเลยไหมหนึ่งคนหนึ่งครั้งหนึ่งสองคนทุกครั้งที่มีการ subscribe อันนี้ข้างล่างก็จะเป็น unsubscribe ถ้ามีคน unsubscribe ออกจากรายชื่อของเราเนี่ยเราต้องการให้เขาแจ้งไหมนะฮะ ถ้าต้องการให้แจ้งก็คลิกเข้าไปนะถ้าไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องคลิกแล้วก็กด save นะครับ นะ หลังจากที่สร้าง list เสร็จแล้วเนี่ย นะ หลังจากที่สร้าง list เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้ list มาแล้วนะ หนึ่ง list นะฮะลองไปดู list กดเมนู list ก็ไปดูนะครับ นี่คืออีเมล นี่คือ email marketing list นะครับ0 subscriber ยังไม่มีการส่งจดหมาย นะครับ ก็คลิกเข้าไป นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึง list นะครับ ใน Mailchimp เนี่ยสิ่งที่จำเป็นอย่างแรกก็คือ list นะคือการสร้างรายชื่อขึ้นมาก่อนนะหลังจากที่สร้างรายชื่อขึ้นมาแล้วนะครับ เราก็นำ sign up form เนี่ย ไปเก็บรายชื่อของกลุ่มเป้าหมายมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนในบทเรียนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราสร้าง list เสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำ sign up หรือว่า opt in form เนี่ย ไปวางไว้ที่เว็บไซต์ หรือว่า squeeze page ของเรานะครับ เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งต่อมาก็คือการเขียนการสร้างจดหมายตอบกลับ หรือว่า automation email เนี่ย ส่งสิ่งที่คุณได้สัญญาไว้ สำหรับ กลุ่มเป้าหมายของคุณว่าคุณจะได้ให้อะไร คุณจะให้ e-book คุณจะให้ MP3 คุณจะให้ เนื้อหาอะไรสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ใน list ของคุณนะหลังจากตอบกลับไปแล้ว กลุ่มเป้าหมายได้รับอีเมลแล้วสมมุติว่าส่ง e-book ไปนะส่ง e-book ไปเนี่ยเขาได้รับ e-book แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะ ส่งจดหมายฉบับต่อๆไป เป็นการ follow up ส่งข่าวสาร หรือว่าส่ง สินค้าหรือบริการโปรโมชั่นต่างๆของคุณเนี่ยผ่านตัวแคมเปญนะครับ ตัวแคมเปญเนี่ยไปยัง list ของเรานะครับ ง่ายๆก็คือสร้าง list ขึ้นมา automation ส่งตอบกลับอัตโนมัติไปยัง list นะครับ หลังจาก ที่ กลุ่มเป้าหมายได้รับสิ่งที่เขาต้องการแล้ว เราก็สามารถที่จะเปิดแคมเปญนะครับ แล้วก็ส่ง จดหมายไปหา กลุ่มเป้าหมายที่อยู่ใน list ของเรานะครับ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องสร้างอันแรกก็คือสร้าง list ขึ้นมาก่อนนะครับก่อนที่จะไป สร้าง จดหมายตอบกลับอัตโนมัติที่จะมอบ สิ่งที่คุณได้สัญญาเอาไว้ ก่อนที่เขาจะเข้ามาอยู่ใน list ของคุณนะครับ นะฮะ เมนูตรงนี้ก็จะมาที่ sign up form หรือว่า opt in form นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับจาก Mailchimp ก็คือ sign up form นะครับ sign up form ที่เป็น general form นะครับ embed form แล้วก็ form integration form integration เนี่ย จะ อัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งนะแต่เราใช้เป็นฟอร์ม ที่นิยมก็คือการใช้ embed form แบบนี้นะฮะ แล้วก็เลือกอันนี้เพื่อที่เราจะได้เอาไป วางในเว็บไซต์ของเรานะครับ อันหนึ่งที่เป็นข้อเสียของ Mailchimp เนี่ยก็คือตัว เดี๋ยวกลับมาก่อน เดี๋ยวกลับมานิดหนึ่งก็คือตัวของ general form general form เนี่ยถ้าจะเปรียบไปแล้วเนี่ยก็เหมือน ฟอร์มแบบ ธรรมดานะครับ ไม่ได้มี ฟังก์ชันหรูหราอะไรนะครับ ตัวนี้เป็น general form นะฮะ นี่คือ general form นะตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลื่อนมานิดหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ URL ถ้าจะเปรียบไปแล้วเนี่ยก็คือการ เป็น squeeze page แบบหนึ่ง อย่างหนึ่ง อย่างง่ายนะฮะสำหรับ subscribe สำหรับเข้ามาอยู่ใน list ของเรานะ ซึ่งเราสามารถปรับแต่งทั้งหมดเนี่ย ได้ นะได้นิดนึง นะ นี่ก็คือส่วนของการปรับแต่งนะเมนูทางด้านซ้ายเนี่ยทางด้านซ้ายก็คือตัวที่แสดงด้านขวาก็คือ widget ที่เราสามารถ add เข้ามาได้เลยนะครับ ที่เราสามารถ add เข้ามาได้เลยนะฮะ ว่าเราต้องการให้ คนที่จะเข้ามาใน list เราเนี่ยกรอกอะไรบ้างนะ ในเมนู Build It นะมาดู Design It นะ Design It ก็คือการ แก้ไขดีไซน์การแก้ไข ตัว หน้าตานะครับ หน้าตาของตัว อันนี้หน้าตาของหน้านี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองแก้ไขให้ดูนะ แล้วก็ตรงส่วนตรง translate it เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ผมค่อนข้างที่จะชอบ อยู่พอสมควรนะ ก็คือการแปลภาษานะจาก คือตรงนี้เขาจะบอกว่า set default language คือคุณต้องการให้ภาษาเริ่มต้นเป็นภาษาอะไรนะ ก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้นะ ก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้ แต่ว่า คำที่มันแปลเข้ามา แปลให้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ดูแปลกๆนะฮะซึ่งเราสามารถแก้ไขได้นะฮะ ซึ่งเราสามารถแก้ไขได้ นะฮะแต่ผมจะเซตเป็นภาษาต้นฉบับก่อน เอาเป็นภาษาเดิมก่อนนะครับ เป็นภาษาเดิมก่อนคือภาษาอังกฤษก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขไอ้ ฟอร์มตัวนี้กันนะครับ นะฮะ โอเคครับ นะฮะ แล้วก็กลับไปดู sign up form อีกแบบหนึ่งนะฮะ sign up form อีกแบบหนึ่งก็คือ embed form embed form ก็จะเป็นโค้ด HTML นะฮะเป็น โค้ดเนี่ยตัวเนี้ย อันนี้คือการตั้งแถบเมนูด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ด้านขวาก็คือมันแสดงออกมา เป็นสิ่งที่แสดงออกมานะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะปรับแต่งก็ปรับแต่งด้านนี้นะครับ นี่คือโค้ดที่เราจะไปวางในเว็บไซต์ เพื่อที่จะเก็บ list ของเรานะฮะ นี่คือ การออกแบบนะ ถ้าเป็นคลาสสิกก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นเมนูคลาสสิกนะครับ ผมคลิกที่ปุ่มเมนูคลาสสิกก็จะเป็นแบบดั้งเดิมที่ embed form ของ Mailchimp ตั้งมาให้ ถ้าเราอยากจะปรับแต่งให้มันสวยงามขึ้น ก็ใช้แบบ super slim คือบางลงมาแล้วนะฮะ บางลงมาแล้ว ตรงนี้ก็สามารถแก้ไขได้เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็จะสามารถแก้ไขได้นะฮะ อันนี้ก็คือใส่ความยาวเข้าไปนะครับ เราอาจจะใส่ความยาวตาม widget ของเรา ฮะเห็นไหมสั้นลงครับ 300 นะครับ 300 พิกเซลนะครับ นี่ก็จะ สวยงามขึ้น เราลองแก้รับ สมัครรับ ข่าวสารโอเคครับ เห็นไหมตัวจะเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะแก้ได้จากตรงนี้ แล้วก็เอาโค้ดอันนี้ไปวางในเว็บไซต์ของเราได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ในวิดีโอต่อไปว่าเราจะเอาไปวางได้อย่างไรนะครับ อันต่อมาก็คือ naked อันนี้จะเป็นแบบ เรียกอะไรโบราณหน่อย แบบดั้งเดิมนะครับ Advanced ขึ้นมาหน่อย ซึ่งอันนี้ก็จะสามารถแก้ไขแบบ Custom CSS นะฮะ แล้วก็เมนูอื่นซึ่ง Advanced มากขึ้นถึงเราไม่จำเป็นต้อง ถ้าใครมีความรู้เกี่ยวกับการปรับแต่งโค้ดอะไรพวกนี้ก็สามารถใช้เมนูนี้ได้นะครับ แต่เราก็ใช้เมนูที่เขาให้มานะจะเป็น Super Slim ก็ได้ หรือว่า Classic ก็ได้ เพื่อที่เราจะเอาฟอร์มอันนี้ไปวางในเว็บไซต์ของเรานะครับ ในวิดีโอต่อไปเดี๋ยวจะมา สอนการปรับแต่งนะ Sign up form ให้สวยงามและนำไปวางในเว็บไซต์ของคุณนะเพื่อเก็บ list ได้นะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ